สวัสดีครับ มื้อนี้พ่อใหญ่สรเซอร์เวย์กะพาน้องกับเอื้อยกับแม่บ้านล่ะ เข้ามาจอบเบิ่งเห็ดครับนี่ อยู่หม่องเก่านี่ครับ สร้างท่อคือเก่าครับนี่ นี่ครับ บ่แม่นตั๋วครับนี่ โอ้ พากันเข้าป่าไปแล้วครับ ไปครับบัด ไปสำรวจป่านำกันครับ นี่ครับ นี่ก็ไข่ดอกหนึ่งครับนี่ นี่ครับ ดอกใหญ่งามๆเลยครับนี่ อุ้ย งามแฮงครับนี่ นี่ครับ ดอกแรกแฮงหมานครับนี่ ไปครับ นี่ครับ พ้ออีกแล้วครับนี่ เห็ดเผิ้งขานกยูงว่าซั่น แม่บ้านว่านี่
นี่แหละ ดอกนี้คือเฮาเอามา
อุ้ย ดอกงามอีหลีครับนี่
บานฉ่ำเนาะ
โอ้ย เสียทีตะบานทีละบ่มีหมู่วะ บ่มีหมู่ซ้ำ ไปครับ ไป นี่ครับ พ้อเห็ดเผิ้งครับนี่ เผิ้งแย้ครับ ดอกหนึ่งงามๆเลยครับนี่ โอ้ แม่บ้านอยู่ไสเนาะบัดเนาะ เดี๋ยวผมเก็บก่อนครับบัดนี้ อุ่นครับ แม่บ้านกำลังย่างมาแล้ว กำลังย่างมาครับ มา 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 นี่ นี่ นี่
นี่ดอกงาม
สองดอกครับนี่ สวยๆงามๆเลยครับนี่ โอ้ อยู่ติดกันเลยเป็นช่อเลย โอ้ย แน่นๆแก่นๆเลยครับนี่
ดอกงามขนาด
ดอกยางงามเลย ไปครับบัดนี้ นี่ครับ พี่น้องเห็นบ่ นั่นครับนั่น ขาวๆนั่นครับนั่น เห็ดปวกครับนี่ กลางคืนดีไปแบบนี้ครับนี่ เพราะมันแนมเห็นได้ชัดเจนเลยครับนี่ นี่ครับ เห็ดปวกดอกเดียวดอกครับนี่ นี่นี่นี่ครับนี่ เห็ดปวกดอกเดียว นี่นี่นี่ เอามา เอามา เอา
ปวกกำพร้า
ว่าเห็ดปวกกำพร้าก็ได้ มันคือมันสิสะท้อนแสงเลยครับนี่ เห็ดปวก โอ้ย ขายาวดีครับวะ ไปครับบัดนี้ มันมีหมู่ดอกเห็ดแบบนี้ครับนี่ นี่ครับ มาพ้อเห็ดเผิ้งอีกสองดอกครับนี่ เอานี่ มา มา เฮ้ย มาเก็บ มาเก็บ นี่ โอ้ย งามๆเลยครับนี่ สองดอกนี่ครับนี่ โอ้ย งามดี ขาตันๆเลยครับนี่ นะ โอ้ย ตันแฮง ตันแฮง
ขาตันขาใหญ่ดี
ไปไปบัดนี้ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้องนี่ เห็ดเผิ้งขาลายครับนี่ อุ้ย งามอีหลี นี่แม่บ้านก็บ่อยู่ เดี๋ยวผมเก็บก่อนครับ นี่ งามๆ เลยครับนี่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งครับนี่ ขาตันๆ ครับนี่ งามอีหลีครับ ไปครับ นี่ครับ อีกหมู่หนึ่งครับนี่
วันนี้คือวันของเรา
นี่หมู่หนึ่งครับ งามบ่ครับพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย งามอีหลี
โอ้ย ไปครับ ไปทางหน้าแล้วหั่น
นี่ครับ สุดท้ายย่างออกมาแล้ว นี่ครับนี่ จะได้พอกินได้บ่ล่ะ เบิ่ง โอ้ เอาท่าได้ล่ะ เห็นบ่นี่ คำอ้าว ของแท้เลยคำอ้าวนี่ เป็นไดคำอ้าว นี่ ยกโป้ นี่
ไก่ใหญ่
บ่ครับนั่น
นั่นคือเป็นระเบียบเรียบร้อย
เด้อ สะพื้นของเจ้าบัดนี้ อ๋อ นี่บ่ นี่ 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 สุดยอด สุดยอด เพิ่นว่า
เที่ยงนี่ได้ครึ่งกระตา
เออ เห็นบ่ เบิ่งเอาเด้อ
เพียงเอ้ย นี่เห็ด เห็ดเด้เพียง
เออ เบิ่งเอาเด้อ เอื้อยไผเด้อ
ให้เขากันเดี๋ยวมันกระทบ
ครับ เดินทางกลับแล้วครับบัด สวัสดีครับ